มีคำกล่าวว่า you have to know where you are to get to where you're going ก็คือก่อนจะไปที่ไหน เราก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ไม่งั้นมันจะไปยังไงใช่ไหมภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะครับ ในการที่จะ up level สร้างความเก่งขึ้นไป เราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้เราเก่งแค่ไหน หรือว่าเราอยู่ตรงไหนของระดับความเก่งในภาษานะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทางไหน เวลาจะไปฝึกให้เก่งขึ้นจะได้ตอบถูกว่าเก่งขึ้นจากตรงไหน และเราจะเก่งไปในทางไหนครับ ซึ่งถ้าสมมติก็จะถามว่าภาษาอังกฤษของคุณเก่งแค่ไหนเนี่ยมันค่อนข้าง tricky มันจะตอบยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดตอบว่าโอเคก็คล่องพอสมควรนะเราก็ต้องมานั่งตั้งคำถามกันว่าไอ้พอสมควรที่ว่าเนี่ยแค่ไหนถึงเรียกว่าพอสมควร หรือถ้าสมมุติเกิดบอกว่าก็เก่งประมาณหนึ่งแต่ยังไม่เก่งมากยังไม่คล่องเท่าไหร่ไอ้ประมาณหนึ่งที่ว่าของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกเขาก็เลยต้องมีสิ่งที่เรียกว่า CEFR ย่อมาจาก Common European Framework of Reference for Languages เป็นมาตรฐานสากลนะครับในการใช้อธิบายความสามารถในการใช้ภาษาต่างๆ ทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้น วันนี้คำนี้ดี Free English พี่บิ๊กจะมาเล่าเรื่องของ CEFR ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆกันนะครับ และนอกจากนั้นจะยกตัวอย่างประโยคให้เห็นเลยว่า ในประโยคเดียวกันใจความเดียวกัน เมื่อถูกเลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆ จาก A1 ไปที่ C2 หน้าตาจะแตกต่างกันอย่างไร แล้วเวลาเอาไปใช้จริงนั้นแตกต่างกันยังไง พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ CEFR จะมีทั้งหมด 6 ระดับแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ A B C จำง่ายๆก็คือ A ก็คือเริ่ม B คือคล่อง และ C คือโปรครับ และในแต่ละ A B C ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ระดับนะครับ ก็คือมี A1 A2 B1 B2 แล้วก็ C1 C2 มาเริ่มกันที่ A1 ซึ่งก็คือ beginner ครับ keyword ของเลเวลนี้นะครับก็คือคำว่า very basic พื้นฐานมาก ๆ แค่ฟังออกนิดหน่อย ใช้คำง่าย ๆ พอทักทายกันได้ แต่อย่าเพิ่งชวนคุยนะ เพราะว่ายังจับใจความไม่ค่อยได้คำศัพท์ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ถามมาตอบไป ถามอีกทีไปต่อไม่ถูกแล้ว นี่คือประมาณ A1 ครับการสื่อสารส่วนใหญ่ก็จะเน้นความต้องการพื้นฐานนะครับ ประโยคง่ายๆในชีวิตประจำวัน แนะนำตัวสั้นๆ ถามทางง่ายๆ ซื้อของง่ายๆ ประมาณหนึ่ง เช่นถ้าเกิดมีคนมาถามทางก็อาจจะบอกทางประมาณได้ว่า go straight turn right นี่คือ A1 นะครับ เอาจริงเลเวลนี้อาจจะยังไม่ค่อย enjoy ในการใช้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่คลังศัพท์ยังเล็กอยู่ แล้วก็ยังต่อยอดความคิดใจความไม่ค่อยได้ ยังคุยไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า A1 เนี่ยยัง basic มาก ๆ จะไปคุยกับใครก็ฟังออกมั่งไม่ออกมั่งนะครับ ภาษาอังกฤษของ A1 ในช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการท่องจำซะมากกว่า คนเลเวล A1 ก็จะรู้จักศัพท์ประมาณ 500 ถึง 1,000 คำนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ จากกระทรวงศึกษาธิการคุณ A1 แน่ ๆ อยู่แล้วครับ ไปที่ A2 A2 คือ elementary ก็คือ ภาคประถมนั่นเองนะครับ keyword ของ A2 ก็คือคำว่า routine and familiar topics นะครับ ก็คือจะเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองได้คุยโต้ตอบกันได้แบบง่ายๆนะครับ เน้นเรื่องที่คุ้นเคยหรือว่าเรื่องที่ต้องพูดคุยอยู่เป็นประจำเท่านั้น เข้าใจประโยคทั่วไปได้นะครับ ถ้าสมมติเกิดคำศัพท์ไม่ยากเกินไป ถ้าพูดไม่เร็วเกินไปนะครับ อันนี้ get เลย สั่งอาหารได้ซักถามเมนูได้ไม่ทราบว่าอาหารจานนี้มีกุ้งไหมครับ ผมแพ้กุ้งอ่ะอันนี้เป็น topic ที่ต้องพูดประจำไปกี่ร้านก็ต้องถามเรื่องนี้ เพราะว่าแพ้กุ้งก็ต้องถามว่ามีกุ้งหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือ familiar topic A2 เนี่ยสามารถจะพูดคุยแบบนี้ได้ หรือถ้าเกิดมีคนมาถามทางนะครับ นอกจาก go straight turn right แล้ว ก็อาจจะละเอียดลงมาได้อีกนิดนึงก็คือ walk straight for two blocks, turn right at the traffic light, and the train station is in front of the bank อ่ะก็จะสามารถบอกทางได้ละเอียดมากขึ้น ไม่ใช่แค่ ตรงไปเลี้ยวขวาก็จะบอกว่าตรงไปอีก 2 ช่วงถนนนะ แล้วถ้าสมมติเกิดถึงสัญญาณไฟจราจรให้เลี้ยวขวา แล้วสถานีรถไฟเนี่ยก็จะอยู่ตรงหน้าธนาคารอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลงรายละเอียดมากขึ้น คนในเลเวล A2 ก็จะรู้จักศัพท์ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 คำครับ มาที่ B1 นะครับ B1 ขึ้นมาในระดับของความคล่องแล้วนะครับ ก็คือเป็น intermediate แปลว่าปานกลางนั่นเองนะครับ keyword ของ B1 คือ daily conversation and simple opinions นะครับ ก็คือเป็นการสนทนาที่ใช้พูดคุยกันทุกวัน แล้วที่สำคัญ keyword ก็คือต้องมี opinion ออกความเห็นได้ด้วย อย่างเช่นสามารถเมาท์ได้ว่าเออวันหยุดนี้จะไปทำอะไรมั่งหรือว่าสามารถบ่นเรื่องงานได้แล้วนะครับ อ่านข่าวทั่วไปเข้าใจถ้าสมมติเกิดเนื้อข่าว หรือว่าคำศัพท์ในข่าวเนี่ยไม่ยากจนเกินไป เล่าประสบการณ์ตัวเองได้แบบใส่รสชาติลงไปด้วยรสชาติในที่ว่านี้ก็คือ ไม่ได้เล่าแค่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สามารถบอกได้ว่าเออสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดีนะ เอ้ยมันสนุกนะ หรือว่าเออมันเซ็งว่ะ คนระดับนี้คือ B1 นะครับจะเริ่มเสพสื่อภาษาอังกฤษเป็นนิสัยแล้วนะครับ สนุกกับการจดจำศัพท์สำนวนเอามาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆ การท่องศัพท์เนี่ยเริ่มแสดงผลอันหอมหวานออกมาแล้วนะครับ การใช้ภาษาอังกฤษก็จะ enjoy มากขึ้นครับ คนเลเวล B1 จะรู้จักศัพท์ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คำครับ มาที่ B2 นะครับยังเป็น intermediate คือปานกลางอยู่ แต่ว่าเป็นปานกลางท่อนบนก็คือเป็น upper intermediate นะครับ keyword ของ B2 คือ fluency and argument fluency คือความคล่องส่วน argument ก็คือ การถกเถียง เพราะฉะนั้น B2 จะเถียงได้แล้วนะครับ จะ enjoy ภาษาอังกฤษในซีรีส์ในหนัง เพราะว่าสามารถดูได้แตกฉานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ get reference นะครับ get มุกตลก get อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมมากขึ้น ถ้าเกิดไปที่ทำงานเนี่ยก็คือสามารถจะมีส่วนร่วมกับการประชุมได้มากขึ้นนะครับ สามารถยกมือถามคำถามได้ ลุกขึ้นมาอธิบายไอเดียหรือว่าโครงงานหรือว่าโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ได้ สามารถเขียนอีเมลที่เป็นแบบ formal หรือเป็นทางการได้นะครับ สามารถเขียนอีเมลส่งหาลูกค้าได้นะครับ หรือว่าแสดงความเห็นในประเด็นที่ซับซ้อนมากขึ้นได้คำศัพท์ที่ใช้ก็จะมีชั้นเชิงมากขึ้น มีความละเอียด มีการแจกแจงได้มากขึ้น เอาจริงคนเลเวล B2 เนี่ยเรียกได้ว่าเก่งภาษาอังกฤษได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่างน้อยคือมั่นใจในภาษาอังกฤษของตัวเอง ในการออกเสียงของตัวเอง ในการแสดงความเห็นของตัวเอง คือมั่นใจมากพอที่จะเถียงคนอื่นได้นะครับ ก็เรียกว่ามั่นใจแล้วก็ไม่ประมาทแล้วในเรื่องการพูดคุยในเรื่องการนำเสนอนะครับ คนในเลเวล B2 เนี่ยก็จะรู้จักศัพท์ประมาณ 3,000 3,500 ขึ้นไปถึง 5,000 คำเลยครับ ขยับขึ้นมาที่ C1 อันนี้ก็คือระดับโปรแล้วนะครับ เรียกว่าเก่งแน่ ๆ แล้วนะครับ C1 เนี่ยก็คือ advanced นะครับ keyword ของเลเวลนี้ก็คือ complex ideas and nuance นะครับคำว่า complex ideas ก็คือเป็นความคิดที่มันซับซ้อนมากขึ้น ส่วนคำว่า nuance นะครับก็คือความแตกต่างเล็ก ๆ น้อยๆในเชิงรายละเอียดของภาษานะครับ เช่นคำที่มันเหมือนจะเหมือนกัน แต่ว่าความหมายไม่เหมือนกันซะทีเดียว คนเลเวล C1 เนี่ยก็จะแยกแยะได้แล้วก็เลือกใช้ได้อย่างตรงความหมายมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจภาษาในเชิงลึกใช้ศัพท์หลากหลาย แล้วก็สื่อสารในระดับมืออาชีพได้แล้ว คนระดับ C1 เนี่ยจะมีความสามารถในการพูดคุยใช้ภาษาได้ยืดหยุ่นนะครับ ใช้ได้หลายโทน หลายโทนที่ว่าก็คือหลายน้ำเสียงหลายสำเนียง อันนี้ไม่ใช่ accent นะครับ แต่ว่าเป็นในเชิงเจตนาในการสื่อสาร ก็คือถ้าสมมติเกิดอยากจะพูดให้มันแบบบิดใจความนิดนึง เขาจะเลือกใช้คำได้ เปลี่ยนสำเนียงในการพูดได้ แล้วก็สื่อสารได้ตรงกับใจ อย่างที่เขาต้องการจะสื่อสารได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีความสัมบัติสำนวนมากขึ้น ประชดประชันได้ เล่นมุกตลกดักดากได้อย่างนี้เป็นต้น สามารถเขียนวิเคราะห์ได้ แสดงความเห็นแบบเชิงลึกได้นะครับ หรือว่าถ้าสมมติเกิดจะปล่อยให้ไป present งานเนี่ยไม่ต้องห่วงคือเก่งเลย คนเลเวล C1 ก็จะรู้จักศัพท์ประมาณ 6,000 ถึง 8,000 คำเลยครับ มาถึงเลเวลสูงสุดก็คือ C2 อันนี้คือ proficient คำว่า proficient นี่ก็คือช่ำชองหรือว่าเชี่ยวชาญนะครับ keyword ของ level C2 คือ near native ก็คือใกล้เคียงหรือว่าเหมือนเจ้าของภาษา มากๆนะครับ สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ในทุกบริบทอย่างเป็นธรรมชาติด้วย อันนี้คือระดับที่เกือบจะเหมือนกับคนที่แบบเกิดและเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่ใช้ภาษาอังกฤษมาแบบตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ สามารถจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ โดยแทบไม่ต้องแปลสองชั้นในหัวเลยนะครับ ฟังพูดอ่านเขียนในสภาวะแวดล้อมที่เหมือนกับอย่างที่บอกเกิดมาก็ใช้ภาษาอังกฤษแล้วเลยนะครับ แล้วก็มีชั้นเชิง มีจริตทางภาษาที่เรียกว่าแพรวๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษในเลเวลที่เป็น Advanced Academic or Literary English ก็คือ เป็นภาษาอังกฤษเชิงวิชาการในแบบก้าวหน้าก็คือในแบบที่ล้ำๆได้ หรือว่าใช้ภาษาอังกฤษในเชิงกวีได้เลย ในเชิงวรรณกรรมได้เลย คนในเลเวล C2 เนี่ยก็จะรู้จักศัพท์ตั้งแต่ประมาณ 8,000 คำขึ้นไปถึง 16,000 คำเลยทีเดียวนะครับ และนั่นก็คือทั้ง 6 เลเวล แต่ทีนี้คำถามก็คือคนเรียนภาษาอังกฤษทุกคนเนี่ยควรจะ aim ไปที่ C2 ทุกคนหรือเปล่า อันนี้ตอบได้เลยว่าไม่ต้องนะครับ ไม่ต้อง เอาจริงๆนะ native หรือว่าเจ้าของภาษาจริงๆเนี่ยก็ยังไม่ใช่ส่วนใหญ่ที่เป็น C2 เลยนะ เอาจริง C2 เนี่ยเป็นส่วนน้อยเลยด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเป็น native ไม่ได้การันตีว่าคุณจะ C2 โดยอัตโนมัติเทียบกับภาษาไทยก็ได้ คนที่เกิดมาเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยตั้งแต่เกิด ก็ไม่ได้แปลว่าใช้ภาษาไทยได้ในระดับที่แบบเลเวลสูงสุด สามารถขึ้นไปพูด present งาน ใช้ภาษาคมๆ ใช้ภาษาแพรวๆได้ทุกคนถูกไหม ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมของเรา ว่าเราเติบโตมายังไง สิ่งแวดล้อมทางภาษาของเรานะครับ โอกาสในการใช้ โอกาสในการได้รับการขัดเกลานะครับ หรือว่า หน้าที่mission ในการใช้ภาษาอังกฤษของเราในชีวิตประจำวันเนี่ย ในเชิงการงานเนี่ย เราต้องใช้คำศัพท์ หรือว่าภาษาอังกฤษในระดับไหนนะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น C2 C1 จริงๆ แล้วเนี่ยก็ล้ำมากๆแล้ว หรือว่า B2 สำหรับเจ้าของภาษาส่วนใหญ่ผมว่า B2 C1 เนี่ยเห็นได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็การใช้ภาษาอังกฤษที่ดีไม่ได้แปลว่าต้อง C2 นะครับ ใน B2 ใน C1 หรือว่าแม้แต่ B1 เองก็สามารถจะเป็นภาษาอังกฤษที่ดีได้ ถ้าสมมติเกิดใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็ใช้ได้ตรงตามความต้องการทางภาษาของเราจริงๆ และอย่างที่เห็นนะครับก็คือ CEFR เนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่คำศัพท์ของคุณล้ำแค่ไหน แต่ว่าเขาจะดูในบริบทต่างๆ 5 อย่างด้วยกันนะครับ 1 แน่นอนเขาต้องดู vocabulary ก็คือคำศัพท์ว่าคุณรู้จักเยอะแค่ไหนหรือว่าใช้คำศัพท์ได้ตรงกับเจตนารมณ์ในการสื่อสารในแต่ละครั้งมากน้อยแค่ไหน 2 ในเรื่องของการออกเสียงคือ pronunciation นะครับ ชัดเจนไหมเข้าใจง่ายไหมเป็นธรรมชาติไหมลื่นไหลไหม หรือว่ารวมไปถึงเรื่องของ intonation ก็คือการขึ้นเสียงสูงลงเสียงต่ำหรือว่าการ stress การเน้นเสียงอันนี้ก็เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ 3 คือเรื่องของไวยากรณ์เรื่องของ grammar นะครับใช้โครงสร้างประโยคได้ถูกต้องหรือเปล่าซับซ้อนในที่ที่ควรจะต้องซับซ้อนไหม หรือว่าถ้าไม่ต้องซับซ้อนก็พูดอย่างเข้าใจง่ายหรือว่าเรียบง่ายได้อย่างเคลียร์หรือเปล่า 4 คือเรื่องของความคล่องแคล่วนะครับ fluency นั่นเองคือพูดเขียนได้ลื่นไหลไม่ติดขัดหรือเปล่านี่เป็นเรื่องของ flow นะครับและ 5 สิ่งที่สำคัญมากๆ และหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงก็คือปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะครับก็คือ social linguistic competence นะครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ภาษาได้เหมาะสมกับสถานการณ์ แล้วก็วัฒนธรรมหรือเปล่า การรู้ระดับ CEFR ของตัวเองเนี่ยจะช่วยทำให้เราตั้งเป้าหมายในการเรียนภาษาได้อย่างถูกทางนะครับ ถ้าสมมติเกิดเราอยากรู้ว่าตัวเองนั้นอยู่ในเลเวลไหนตอนท้าย episode นี้ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีในการทดสอบตัวเองได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะพาไปดูเรื่องของตัวอย่างจริงนะครับในแต่ละระดับคนในแต่ละเลเวลนั้น เขาพูดต่างกันยังไง โดยจะเริ่มต้นจากใจความหรือประโยคที่เหมือนกัน แล้วก็ขยับความยากขึ้นไปทีละระดับนะครับ มาเริ่มต้นที่ A1 นะครับ A1 ประโยคของ A1 คือ I live in Bangkok ง่ายๆเลย สื่อสารตรงไปตรงมา มีใจความเดียวเข้าใจง่ายๆ แล้วก็เป็น present simple tense นะครับ ก็คือไม่ต้องมีอดีต ไม่ต้องมีอนาคต ไม่ต้องมีการผันอะไรทั้งสิ้น ก็คือใช้รูปร่างของ base verb เลยนะครับการใช้ศัพท์ก็คือศัพท์ง่าย ไม่ซับซ้อน คนเริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่ๆ พูดได้ประมาณนี้กันทุกคน เพราะว่าคลังศัพท์ยังเล็กอยู่ แล้วก็ยังไม่สามารถผูกประโยคให้มีลีลาต่างๆ ได้นะครับ ขยับขึ้นไปที่ A2 นอกจากจะบอกว่า I live in Bangkok แล้วนะครับ คน A2 จะบอกว่า I currently live in Bangkok with my family. I currently live in Bangkok with my family. ปัจจุบันนี้ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพกับครอบครัวนะครับ การเติม with my family ลงไปนะครับ แสดงความสามารถในการขยายความนะครับ เฉพาะเจาะจงมากขึ้นว่าการอยู่ในกรุงเทพนั้นไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ว่าอยู่กับครอบครัวด้วย อันนี้เป็นจุดเด่นของ A2 ที่ขยับขึ้นมาจาก A1 เลย คือเติมรายละเอียดลงไปนะครับ หรือว่าการใช้คำว่า currently นะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพอย่างเดียว แต่ว่าอยู่กรุงเทพกับครอบครัว แต่ว่า currently ก็คือเติมเรื่องของเวลาลงไปด้วย ปัจจุบันนี้หรือว่าทุกวันนี้ เพราะว่าคำว่า currently เนี่ยมัน suggest หรือว่ามันบอกใบ้ถึงอะไร มันจะบอกว่าโอเค เมื่อก่อนอาจจะอยู่คนเดียวนะ แต่ตอนนี้อยู่กับครอบครัว หรือว่าไม่แน่ตอนนี้อยู่กับครอบครัว แต่ว่าอนาคตอาจจะย้ายออกไปอยู่เองก็ได้เนี่ยมันเชื้อเชิญให้เกิดความต่อยอดในบทสนทนาได้ หรือว่าเชื้อเชิญให้เกิดคำถามต่อยอดในการพูดคุยต่อไปได้นะครับ เห็นไหมแค่ใส่ลงไปหนึ่งคำ currently ทำให้ข้อความธรรมดาธรรมดา ข้อความหนึ่งเกิดมิติขึ้นมาได้เลยทันทีนะครับ โดยรวมแล้วเรียกว่าประโยคของ A2 เนี่ยยังง่ายแต่เริ่มมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ขยับขึ้นไปที่ B1 นะครับ ประโยคของ B1 จะเป็นแบบนี้ครับ I've been living in Bangkok for the past 5 years working as a teacher. ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมา 5 ปีแล้ว และทำงานเป็นครูนะครับ จะเห็นได้ว่า B1 เนี่ยสามารถจะใช้ tense ได้มากกว่า present simple แล้วนะครับ ก็คือในที่นี้เป็น present perfect continuous สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต 1 จุดก็คือเริ่มอยู่ในกรุงเทพ และหลังจากนั้นก็ have been living in Bangkok for 5 years ได้ดำเนินการทำกริยาตัวนี้อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับ สามารถจะเติมเรื่องของการเคลื่อนไหวของเวลาลงไปได้ อันนี้คือสิ่งที่ B1 ต้องสามารถทำได้นะครับ และนอกจากนั้นยังมีโครงสร้างเสริมเติมลงมาเป็น participle phrase ก็คือ working as a teacher นะครับ เติมห้อยลงมาด้วยในประโยคใจความเดียวกัน ซึ่งถ้าสมมติเกิดเป็น A2 นะครับ เลเวลที่แล้วเนี่ยอาจจะพูดเป็น 2 ประโยคก็คือ I have been living in Bangkok แล้วก็ I work as a teacher นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเกิดจะเป็น B1 ที่ดีเนี่ยจะต้องสามารถเชื่อม 2 ประโยคนี้เข้าด้วยกันนะครับ ก็คือ I've been living in Bangkok for 5 years working as a teacher เป็นหนึ่งใจความ อันนี้ B1 ต้องสามารถทำได้ ซึ่งตัวนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า เพียงแค่เชื่อมประโยคให้ลื่นไหลขึ้น ก็ขยับจาก A2 สู่ B1 ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำวิดีโอแยกให้ก็แล้วกันว่าสำหรับคนที่ตอนนี้เป็น A2 อยู่ทำยังไง ให้คุณสามารถขึ้นเลื่อนระดับเป็น B1 ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ขยับขึ้นมาที่ B2 ประโยคของ B2 เนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ I relocated to Bangkok 5 years ago and have since built a fulfilling career here as a teacher. มีความลีลามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็แปลว่าฉันย้ายมาอยู่กรุงเทพได้ 5 ปีแล้ว และตั้งแต่นั้นมาก็สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยอาชีพครูซึ่ง สามารถเติมเต็มชีวิตฉันได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็คือสามารถใช้คำกึ่งทางการอย่างศัพท์คำว่า relocate ได้นะครับ ไม่ใช่แค่ move นะครับ แล้วก็อย่างคำว่า fulfilling ก็สามารถเติมลงไปเพื่อเพิ่มคุณสมบัติให้กับคำว่า career หรือว่าอาชีพได้เป็นอย่างดี ซึ่งอันนี้เป็นศัพท์ B2 ชัดเจนมากๆนะครับ โครงสร้างแสดงความต่อเนื่องก็คือ have since built ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ได้สร้างอาชีพที่ fulfilling นะครับ มีการสะท้อนความคิดนิดหน่อยนะครับ เห็นได้จากการที่มีการพูดถึงคุณค่าทางอาชีพ ไม่ใช่แค่บอกว่าทำอาชีพอะไร แต่อาชีพนี้มีคุณค่าอะไร สามารถจะเล่าได้อย่างซับซ้อนขึ้น อย่างที่บอกไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเฉยๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีไม่ดียังไง มันส่งผลต่อตัวตนของคุณยังไง มันสร้าง Impact อย่างไร มันดีไม่ดีอย่างไร มีความหมายอย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งที่ B2 ต้องสามารถทำได้ ขยับขึ้นไปที่ C1 นะครับ อันนี้จะล้ำมาก ๆ เลยทีเดียว ประโยคจะหน้าตาเป็นประมาณนี้ ในใจความเดียวกันจำได้ไหมครับ เราเริ่มต้นที่ I live in Bangkok C1 จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ Moving to Bangkok 5 years ago was a big change at first, but it's deeply shaped my career as a teacher. I now feel very much at home here. นะครับ การย้ายมาอยู่กรุงเทพเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยในช่วงแรก แต่ก็มีส่วนสำคัญที่หล่อหลอมเส้นทางอาชีพ การเป็นครูของฉัน ทุกวันนี้เนี่ยฉันรู้สึกเหมือนกับได้อยู่ที่บ้านไปแล้วนะครับเห็นไหมมีการนำเสนอใจความที่ลึกล้ำขึ้นแล้วก็ซับซ้อนขึ้น อธิบายขยายความได้ยาวขึ้น อันนี้คือ C1 นะครับ โครงสร้างเนี่ยจะเห็นว่าซับซ้อนเลยเป็น complex sentence แล้วก็มี clause ด้วยก็คือมีประโยคย่อยด้วยนะครับ มี storytelling มี development ของเรื่อง timeline นะครับ 1 2 3 เกิดอะไรขึ้นก่อน หลังจากนั้นเกิดอะไรตามมา และที่สุดแล้วตอนนี้เป็นอย่างไร นี่คือคุณสมบัติสำคัญมาก ๆ ของ C1 ต้อง storytelling แบบนี้ได้ นอกจาก storytelling แล้วยังต้องแสดงความคิดนะครับ เชิงสะท้อนมุมมองได้ด้วยก็คือ reflective ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงอะไร เราใคร่ครวญแล้วก็นึกทบทวนไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเราสรุปใจความออกมาว่าเป็นอย่างไรนะครับ Impact เกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นลักษณะสำคัญของ C1 นะครับ หรือว่าการใช้วลีอย่างเช่นแบบ deeply shaped ไม่ใช่แค่ shape เฉยๆ แต่ว่า shape อย่าง deeply ก็คือก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว หรือว่า feel very much at home ก็คือรู้สึกเหมือนกับกรุงเทพนั้นเป็นบ้านไปแล้ว อันนี้ก็คือเป็นการบ่งบอกสิ่งที่เรียกว่าเป็น emotional nuance นะครับ ก็คือความละเมียดละไมทางภาษาที่ก่อให้เกิดอารมณ์ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ C1 ต้องทำได้ ขยับมาที่ C2 อันนี้ล้ำสุด ๆ นะครับ ประโยคของ C2 ใจความเดียวกันเนี่ยจะถูกยกระดับขึ้นมาเป็นประมาณนี้ครับ Over the past 5 years, Bangkok has become an inseparable part of my story. I've grown not just professionally as a teacher, but also personally, fully embracing the rhythm of city life. เอาจริง ๆ แล้วนะ ฟังดูไม่เหมือนสิ่งที่คนปกติจะพูดกันแล้ว ดูเหมือนเป็นภาษาเขียนมากกว่า ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ C2 เนี่ยจะเน้นย้ำไปที่เรื่องของการใช้ศัพท์สูงในแบบเป็นโวหารแบบล้ำๆที่ปกติคนอาจจะไม่ได้พูดกัน ยกเว้นว่าตั้งใจจะให้มัน sound แบบ poetic มากๆ คือฟังดูเป็นกวีมากๆนะครับ เป็นการพูดใช้โวหารในเชิงเปรียบเปรยนะครับ figurative เช่น การอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า inseparable part of my story ไปแล้ว สิ่งที่แยกไม่ออกกับเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของผมนะครับ หรือว่า Embracing the rhythm นะครับการแบบโอบกอดจังหวะชีวิตนี้เอาไว้คือใครคนปกติใครจะพูดอย่างนี้วะไม่มีคนพูดอย่างนี้ แต่ว่ามันแสดงให้เห็นถึงความแบบล้ำความละเมียดละไมทางภาษานะครับการใช้โครงสร้างเก๋ๆอย่างแบบ not just but also อะไรอย่างนี้เป็นต้น เช่นบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่นี้แต่มันก็ยังเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะครับแสดงความแบบ เรียกว่าเป็น parallel เป็นโครงสร้างแบบคู่ขนานนะครับที่เพิ่มความสมดุลทางภาษาแบบเวลาฟังคนพูดอะไรแบบนี้มันก็จะฟังดูแบบโอ้มันเก๋นะมันแบบพูดแบบนี้แล้วก็รับด้วยประโยคแบบนี้ หรือว่าในเชิงความหมายด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถจะใช้โครงสร้างสมดุลเนี่ยสะท้อนความหมายที่เราต้องการจะเน้นย้ำให้มันไปด้วยกันแบบนี้ได้ด้วยนะครับหรือว่าแสดงความลึกซึ้งทางอารมณ์ที่เขาเรียกว่าเป็น abstract reflection คือทุกอย่างไม่ใช่เป็นรูปธรรมอย่างเดียวอะแต่ว่าพูดในเชิงนามธรรมได้ด้วยอันนี้ C2 ต้องทำได้นะครับหรือว่าระดับ C2 เนี่ยเอาจริงๆต้องเรียกว่าเป็นภาษาที่ละเอียดอ่อนนะครับมีมิติมีความซับซ้อน มีความไพเราะ มีความ ลึกซึ้งในเชิงการประพันธ์ หรือว่าจะพูดไปถึงเรื่องของแบบงานเขียนในเชิงวิชาการ หรือว่างานในเชิงวรรณกรรม เป็นภาษาในเลเวลนั้นเลยทีเดียว อย่างที่ผมบอกทุกคนไม่จำเป็นจะต้อง C2 ถ้าเกิดอาชีพการงานของคุณเนี่ยไม่ได้เรียกร้องสิ่งเหล่านี้ หรือว่าความสามารถในเลเวลนี้นะครับ อย่างที่บอก C2 ไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่มันจะสวยงามมาก ๆ ถ้าสมมติเกิดคุณสามารถจะพูดได้อย่างเหมาะกับสิ่งแวดล้อมและสถานการณ์ด้วยนะ คือถ้าเกิดคุยกับเพื่อนแล้วคุยกับเพื่อนด้วยภาษา C2 เนี่ยอาจจะโดนเตะออกจากกลุ่มได้ เพราะว่าไม่มีใครฟังรู้เรื่องแล้วก็ทุกคนจะหมั่นไส้คุณนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติเกิดรู้สึกว่า C2 เนี่ยมันล้ำเกินไป อยากจะแบบ dial back แบบลดระดับลงมาให้เป็นภาษาแบบคนพูดหน่อย สามารถทำได้ไหมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติเกิดบอกว่า over the past 5 years นะครับ แทนที่จะพูดหรือเขียนแบบนี้ ก็อาจจะบอกได้ง่ายๆ แค่ว่า I've been living in Bangkok for 5 years now ฟังดูง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นใช่ไหม Bangkok has become an inseparable part of my story พูดง่ายๆเลยว่า it's become such a big part of who I am นะครับ หรือว่าถ้าสมมุติเกิดจาก I've grown not just professionally as a teacher but also personally นะครับ พูดง่ายๆเลยว่า I've grown a lot not just as a teacher but as a person too เนี่ยฟังเข้าใจง่ายขึ้นเยอะ หรือว่าการ truly embracing the rhythm of city life เนี่ยพูดง่ายๆว่า I love the pace and the vibe of the city เห็นไหม เราสามารถจะขยับเลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนลงเลเวลทางภาษาได้ตลอดเวลา แค่ต้องรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ และทั้งหมดนั้นก็คือจาก A1 สู่ C2 โดยการเลื่อนเลเวลให้เห็นทีละ step เลยนะครับว่ามันจะต้องเติมอะไรเข้าไปบ้าง หรือว่าวิธีคิดนะครับมุมมองคลังคำศัพท์ของคนในแต่ละเลเวลเนี่ยมันต่างกันอย่างไร ตอนนี้หลายๆ คนน่าจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหนของ 6 เลเวลนี้นะครับ6เลเวลระดับทางภาษานี้ครับแต่ถ้าสมมุติเกิดอยากจะวัดผลของตัวเองด้วยการทำ quiz ก็สามารถจะทำได้เช่นเดียวกันนะครับมี 2 วิธีที่นำเสนอให้เลือกในวันนี้ วิธีแรกก็คือ Search เลย มันมีฟรี quiz อยู่มากมายบนอินเทอร์เน็ตนะครับ จะเอาละเอียดแค่ไหนก็มี เช่น 5 ข้อจบ 10 ข้อจบ ก็พอจะ get idea แล้วว่าเราอยู่เลเวลไหน หรือว่าถ้าเกิดมีเวลาหรือว่าชอบทำข้อสอบมากๆนะครับ จะ 50 ข้อ 100 ข้อก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะมีแบบฟรีแบบจ่ายตังค์มีหมดเลยนะครับ แต่ว่าวิธีที่ 2 ผมไปลองมาแล้ว เรารู้สึกว่าสนุกกว่าการเยอะมากเลยนะครับ แนะนำเพราะมัน interactive มาก แล้วมันก็ personalize มากๆ ก็คือให้ AI ช่วยออกแบบ quiz ที่เหมาะสมกับคุณ แล้วทำไปพร้อมๆกันเลย สิ่งที่เห็นต่อไปนี้คือ prompt ที่ผมใช้นะครับที่จะขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วก็ โพสต์ที่เป็น text เอาไว้ใน comment section หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับ สามารถก๊อปแล้วก็เอาไปใช้เป็น prompt ใน AI ที่คุณใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT เป็น Gemini เป็น Claude หรือเป็นอะไรก็ตามทีนะครับ ซึ่งสิ่งที่คุณจะได้จากการใช้ prompt นี้นะครับก็คือ AI เนี่ยจะพาคุณทำข้อสอบไปเรื่อยๆ โดยแจกโจทย์ทีละ 5 ข้อนะครับแต่ละ 5 ข้อเนี่ยก็คือจะเป็นการสะท้อน1เลเวลทางภาษา เพราะฉะนั้นจะทำทั้งหมด 6 ก้อนด้วยกันมี 30 ข้อนะครับก็คือทำทีละ 5 แล้วก็เริ่มจากง่ายสุดไปสู่ยากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงยากสุดนะครับ ในแต่ละ 5 ข้อเนี่ยก็จะมีคละคละกันไป ไม่ว่าจะเป็น multiple choice หรือว่าจะเป็นการอ่านแล้วตอบคำถาม หรือว่าจะเป็นการให้เขียนตอบสั้นๆนะครับ มีหลายวิธีเลย แล้วก็จะเป็นการวัดทักษะที่คละกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำศัพท์ คุณรู้มากแค่ไหน แกรมมาคุณเข้าใจหรือเปล่า อ่านเรื่องเข้าใจไหม สามารถเขียนได้ไหมนะครับ ก็สามารถคละทุกอย่างนี้ไปพร้อม ๆ กันได้เลย และสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อทำเสร็จ 5 ข้อปั๊บนะครับ ก็ส่งคำตอบ AI เนี่ยก็จะวิเคราะห์กลับมา มีการเฉลยนะครับ มีการบอกคะแนนว่าเออข้อนี้ทำถูกนะเก่งมาก ข้อนี้ทำผิดนะ จริง ๆ มันต้องเป็นแบบนี้ และเมื่อทำครบในแต่ละเลเวล AI ก็จะสามารถบอกเราได้ว่าโอเค คุณ A1 แล้วนะ โอเค คุณ A2 แล้วนะ โอเค B1 คุณใช่แน่นอน ขยับไป B2 เลยไหม ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการพูดคุยโต้ตอบกับ AI ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่การนั่งทำข้อสอบคนเดียวแบบเหงาๆนะครับ เป็นการทำ quiz ที่สนุกมาก แล้วก็อย่างที่บอกใช้ prompt นี้ไปใช้ที่ AI ที่คุณใช้ประจำได้เลยครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะเข้าใจแล้วนะที่เราได้ยินเรื่อยๆนะ A1 A2 B1 B2 C1 C2 ทั้งหลายเนี่ยแต่ละเลเวลมันแปลว่าอะไรบ้าง และมันต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง และคุณก็คงอย่างที่บอกครับ เริ่ม get idea นิดหน่อยแล้วว่าเราเนี่ยอยู่ในเลเวลไหนนะครับ episode หน้าพี่บิ๊กจะมาลงรายละเอียดสำหรับคนที่ ติดตามคำนี้ดีทุกคนซึ่งมั่นใจเลยว่าคำถามหนึ่งที่ทุกคนจะมีก็คือ แล้วผมแล้วหนูจะเก่งขึ้นได้อย่างไรนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่เลเวลไหนก็ตาม ผมจะมีคำตอบให้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะขยับเลเวลได้อย่างน้อย 1 ระดับนะครับ จาก A1 ทำยังไงให้เป็น A2 จาก A2 ทำยังไงให้เป็น b1 หรือว่าจาก b1 กระโดดขยับไปที่ c1 เลยได้ไหม มีคำตอบให้แน่นอน แล้วก็สามารถทำได้แน่นอนนะครับ อยู่ที่การเข้าใจแล้วก็การฝึกฝนของเราและติดตามกันได้ต่อไปในคำนี้ดีที่ช่อง THE STANDARD KND นะครับ ภาษาอังกฤษของคุณจะได้กี่คะแนน มาวัดไปพร้อมๆกันกับแขกรับเชิญของเราสิครับ นี่คือเกมโชว์ภาษาอังกฤษสุดครีเอทีฟจากคำนี้ดี knd 3000 ตอบคำถามวัดทักษะ speaking listening vocab grammar แล้วก็อีกมากมาย ตอบถูกได้แต้ม ตอบผิดก็ได้ฮาภาษาไม่เก่งก็สนุกได้นะ ดูได้เลยครับที่ YouTube ช่อง THE STANDARD KND Search KND 3000 แล้วมาเล่นไปพร้อมๆกันนะครับ